สำหรับน้านนี้พ่อก็จะของดเรื่องธนาคารข้าวเสียแต่ความจริงวันนั้นก็ประกาศธรรมดาประชาชนทราบว่าถ้าเริ่มตั้งธนาคารข้าวศูนย์สงเคราะห์คนยากจนในถิ่นธุรกันดาลที่ตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระยชย่หัวจะเอาข้าวเริ่มต้นมาใส่ไว้ให้สักยี่สิบกระสอบ และก็ในบางโอกาสจะนำยารักษาโรคมาแจกจะนำหมอมารักษาฟรีเอาเสื้อผ้าอาหารอะไรก็ตามเท่าที่หาได้จะมามอบให้กัถ้าศูนย์เจอกระจุดจุดนี้ธนาคารข้าวเป็นการสรงเคราะห์ฟรีแต่สำหรับข้าวนี่ถ้าจะเอาก็ต้องยืมกันรู้สึกว่ามีบรรดาประชาชนหลายท่านโดยกัน,สนแสดงความเห็นชอบด้วย แต่ั้นว่าทางวัดหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ที่นั่นแต่ความจริงวัดนี้วัดดอนคนทานี่อยู่ติดอำเภออยู่ชิดอำเภอบัวใหญ่มากถ้าหากว่าท่านนักปกครองมีความหวังดีกับประชาชนท่านก็ควรจะทำวันนั้นพ่อเองก็รู้สึกปลื้มใจที่บรรดาลูลกๆทุกคน และที่มากันทุกคนนี่ก็ทำงานก็ได้ความเต็มใจแม้แดดก,ก็แสงจะร้อนนะเดืนมีานาคมนั่งอยู่แล้วไอแดดที่เข้ามาคล้ายๆกับไอไฟจะมองหน้าดูใครแต่ว่าทุกคนเข้ามาก็ได้ความสดชื่นเข้ามาเลยงานบอกว่าไม่เคยเห็นเลยสีดิงดำเลยได้ยินแต่เสียงเสียงก็เข้าเทปไปเปิด ได้ยินได้ได้ยินจะชื่ออยากจะรู้จักตัวคิดว่าตายไปนานแล้วมาดีชบุญนนะถ้ากําลังใจของท่านพวกนั้นท่านสักสิทธิ์ท่านนึกว่าตายไปนานแล้วพอขอคงจะตายไปแล้วท่านมาดยความดีใจรู้สึกว่าอาหารการบริโภคก็ทํากันดีมาก <c oughs> แต่คนอย่างพ่ออะไรพวอก็กินเขาอย่างเดียวมีรสเค็มสักอย่างก็หมดเรื่อง มันก็ไม่มีความสําคัญเรื่องรสของอาหารแต่ว่าขาดรสเค็มไม่ได้คําว่าขาดไปได้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าติดไม่มีเค็มก็กินไม่ได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นคือฝึกซะจนชินในสมัยที่ออกทุนดงคิดว่ามันจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรกินก็ช่างมันแค่มีเกลือกินก็ใช้ได้ท่วนี้เองวันนั้นก็เริ่มก็คุยกันไปทั้งเรื่องต่างๆ โอพาปราสัยไปคนมากก็รู้สึกว่าไม่รู้จะคุยกับใครได้กี่คนก็ได้เด่คนข้างหน้าปรมเรกาทําก็นั่งกันเต็มหมดทุกคนก็เป็นฝ่ายฟังคุยไปคุยมาพ่อก็เห็นว่าถ้าเขาจะรำคาญเมื่อฉันพระตาหารเพลงเสร็จหลังจากเที่ยงนิดหน่อยยิงได้แนะนำในเรื่องของมาโนยิทธิต้องการให้เขาฝึก ลูกๆเนี่ยพ่อจะคออธิบายให้ลูกฟังลูกปฏิบัติกันได้ทุกคน <c oughs> แต่ว่าถ้าเราทําได้ถ้าคนอื่นเขาทําไม่ได้ลูกจะไปคิดว่าเขาไม่ดีนะมันเป็นกินเลสมันเป็นมานะะคือว่าต้องทําความรู้สึกอย่างนี้ในร่มใส่ในเย็นดีนะเมื่อวานนี้วันที่สิบเรานั่งคล้ายๆก็นั่งกับกองไฟ วันนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมเราั่งใต้ร่มใสคล้ายๆกันั่งแช่น้ําเห็นไม่โลกทุกสิ่งทุกอย่างในมันเปลี่ยน,นิจังไปหมดนก็ทุกเสียงทุกอย่างในโลกมันก็เป็นทุกขังนี่เอาทิ้งกันไปก่อนวันนั้นเมื่อวานนี้ลูกคงจะฟังพ่อพูดแล้วก็แปลกใจถึงกับลูกพอนุดออกปากว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน <c oughs> ว่ามาโนยิทธิของเรานี้ของพระพุทธเจา้าท่านนะไม่ใช่ของพ่อเพรามจริงหลักสูตรในการปฏิบัติเพื่อมรกผลมีโยสี่จุดคือสุขวิปัสสโกเตวิโชชะละวิโยปริสัมมิทัตปปโตดีเหมือนกันหมดแต่ว่าพระพุทธเจา้าทรงวางม้สี่แบบก็เพื่อให้เป็นอาหารใจเขาเรียกกันว่ามาโนสัญเจตอนอาหาร มโนสุสนเจตนาหานก็แปลอาหารทางใจการปฏิบัติทางใจใ่ต้องตามใจคนชอบสุขวิปัสสโกปฏิบัติเรียบเรียกไม่ต้องการเห็นนอะไรเลยเตวิโชตโหทิพตาทิพตาทิพรลึกชาติได้ชฉะ,ะพินโยสนแสดงนิ์ได้ปฏิสัมิทปัปโต รู้ทั้งหมดเท่ากับวิชาสามปัญญาหกเรสามารถรู้ภาษาทั้งทั้งโลกทั้งหมดทั้งคนและสัตว์นี่บางคนก็ต้องการเงียบสงัดบางคนก็ชอบสนุกแต่ผลจริงๆก็คือตัดก,กิเลสให้เป็นพระอรหันต์ปานิพานฉะนั้นลูกจงอย่าทำลายอารมณ์ของบุคคลอื่นใครเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบมันเราจงอย่าว่าเขาเลว ท่านที่ปฏิบัติในท่านขั้นสุขาวิบัสโกนี่ความจริงท่านมีกำลังใจเข้มแข็งมากเพราะว่าปฏิบัติแบบอภานดำโผกตาเดินนี้ไม่อดทนจริงๆไม่สำเร็จมากผลเราต้องสัรเสริิในขั้นวิทยาอุสาหขั้นเตวิชโชคือวิชาสามขั้นนี้ก็ต้องใช้กำลังใจหนักเพราะต้องทำชานสีในกระสินให้ได้ตามกำลังใจชอบ <c oughs> แล้วสามารถวัดกําลังใจเริ่มน้าตาร์มันเป็นทิพย์ก้นหนักอีกสําหรับชนะพิญโยได้พิญญาหกจะต้องทํากระสินทั้งสิบอย่างได้ฌานสี่ทั้งหมดเข้าฌานตามลําดับชายเข้าฌานตามลำดับลําดับกระสินเข้าฌานสลับฌานสลับกระสินต้องให้คล่องก็หนักปฏิสาัมิทัปปัโตจะต้องเจริญสมาบัตแปดได้คล่องนี่ก็หนัก เป็นมักต่างคนต่างหนักต่างคนต่างหนักไปคนละแบบฉะนั้นจงยาติกันดีเหมือนกันผลที่ได้จริง,รงๆก็คือมรรคผลนิพพานไม่มีใครเป็นเลยนิพพานถ้าเลยนิพพานก็ต้องลงเอเวจียอย่างปฏิวัต <c oughs> ิฉะนั้นขอเรื่องสี่อย่างนี้ถ้าไม่ดีพระพุทธเจ้าไม่ทรงตรัสสอนมาจำไม่ดีนะลูกนะอย่าไปตำหนิเขา เมื่วอวานนี้พ่อพูดจุดหนึ่งที่ลูกพนุษย์บอกว่าไม่เคยได้ฟังมาเลย <c oughs> ความจริงพ่อก็ไม่เคยพูดที่ไหนการเจริญพระกรรมฐา,านเนี่ยโดยมากมักจะเอาเอากนิพนนิพนนินพนธ์นนนนอย่างเดียวแต่ความจริงธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าคนไหนจะไปถึงนิพนธไอ้นิพนเนี่ยเข้าไปวันดับดับอะไรลูกจําได้ไหม ที่มันดับก็คือดับทุกทุกที่มันจะมีกับเรานี่มันดับไปใจมันเย็นใจมันสบายอารมณ์มันเป็นสุขคำว่าดับไม่ได้ไหมายความวันดับชีพคือดับอารมณ์ที่เป็นทุกข์นี่การเจริญพระกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้พ่อนำาดยวิธีมโนมยิธิเพราะว่าในสมัยพระพุทธเจ้าท่านใช้ทุกอย่าง เราไม่ใช่พระพุทธเจา้ามีความดีมีความสามารถไม่เท่าพระพุทธเจา้าจะเลือกสอนตามชอบใจอย่างพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มียานพิเศษพ่อก็ต้องทําแบบประเภทต้มยาหม้อใหญ่นะลูกนะพ่อเต็มใจเหนื่อยถ้าหากประชาชนมีความสุข การสอนด้านสุขวิปัสสโกมีผลดีแต่ก็ดีแบบแพ,พลรัทาเพราะไม่มีราวบันไดเกาะพวกเรามีกำลังน้อยถ้าอย่างพระบาทสมเด็ดพจพระเจ้าอยู่หวัวนั้นท่านเก่งกำลังน้ำใจของท่านสงทรงสมาธิ่ด้ดีมีความมั่นคงของจิตมาก อย่างพระบาทสมเดจ็จจจหัวไม่ต้องใช้วิชาสามหรือว่าปัญญาช่วยก็ได้คือจะขึ้นบันไดเฉยๆโดยไม่ต้องเกาะราวก็ได้แต่สําหรับพวกลูกลทุกๆคนหลายคนส่วนมากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าการเวลาล่วงไปนานเท่าไหร่สัญญากับปัญญาของคนก็เสื่อมทรามลงมากเท่านั้นสัญญาเดความจําปัญญาเรืความคิด ิดเห็นที่ถูกต้องข้อนี้เป็นความจริงพ่อลองใช้สุขอบรสโกโดูแล้วก็กลายเป็นน้ำขึ้นนํำลงเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงกำลังใจเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็สามแล้วก็ต้องหาบันไดก่อคือนิมิตจึงหาทางคิดสอนในด้านวิชาสามก็ไม่มีผลจึงมาหันมาจะไปสอนอภิญญาหกก็ไม่ไหวแน่ แรงเกินไปจึงมาหากำลังใจที่ประิตที่เรียกว่ามาโนวิธิก็พอดีบางเอิญบางเอิญจริงๆเป็นโอกาสอุทาย,อ,ายอุจาระตรงล่องลูกชุดแรกไม่มีตัวอย่างรู้สึกว่าจะทำกนลำบากสักหน่อยมาตอนหลังๆนี่วันเดียววันเดียววันเดียวกันเป็นสายยางมากก็่สี่วันได้ สร้างความเพลิดเพลินเจริญใจเห็นสวรรค์ก็ได้เห็นพรทมโลกก็ได้เห็นนิพพานก็ได้เห็นนรกก็ได้เปิดจุรกายสเดัจฉานใครจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะทำอะไรที่ไหนปัจจุบันก็เห็นได้รู้ได้ไปถึงได้ <c oughs> อจิตรับสัมผัสเดินั่ากำลังของจิตอันนี้รู้สึกว่าบรรดาลูลกๆูทุกคนจะมีกำลังขึ้นพ่อก็ดีใจ แล้วก็ผลที่ทำให้เห็นอย่างนี้เพียงแค่ระยะเดือนสองเดือนเสร็จแล้วก็มีปริมาณคนที่รับไปแล้วประมาณสามพันคนเสร็จถึงวันพูดนี่พอคิดว่าเกินก็สี่พันคนเอาเริ่มต้นตั้แต่สิบสามธันวามาันแล้วกันที่เราบุกกันใหญ่พ่อแส้กำลังของลูกทุกด้านพ่อขอบใจลูก อ้ความดีของลูกนี่มันยากได้เกินที่พ่อจะเอาอะไรมาเทียบมาเคียงให้มันสม่ำเสมอได้ได้ความจริงลูกทุกคนมีความดีแต่ขอลูกทุกคนจงรักษาความดีของลูกไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มแต่งยงยาล้นเลืองในความดีของตนคิดว่าเราดีจงนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าไว้เสมอว่าอัตนาโจทยาตานัง จุดไหนที่เราดีเรารักษาความดีไว้แต่ว่าจุดไหนที่เรายังไม่ดีสัญายามทําลายความไม่ดีให้มันหมดไปทรงไว้แต่ความดีลูกรักอย่างนี้ลูกทุกคนก็จะมีแต่ความดีมโนยิทธิทําให้คนเลิกสุรายามเมาทําให้คนมีศินห้าบริสุทธิ์ทำให้คนมีอารมณ์มีสมาธิตั้งมันมีหลายคนรายงาน มาที่บ้านมาก่อนนี่เคยดิ้นรนเดือดร้อนกลุ่มแต่พอฝึกได้เข้าใจสบายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในการก่อนเคยรุนแรงกับใจไปแล้วนี้กระทบเข้าก็รู้สึกว่าก็มีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับเคยถูกหินทุ่มมาแล้วแต่กลับมาถูกปุยนุ่มถุยหินทุ่มแทนแต่ความจริงอาการที่มามันเท่ากันการรับสมัสทางจิตไปเสมอกันมันเบา ถ้าบอกว่าท่านมีความสุขสามีที่เคยทิ้งอกมากก็ไม่ไปภรรยาที่เคยจะไหลไปซื้อของมากๆก,ก็ไม่ไปเห็นว่าการซื้อของใช้มากๆไม่เกิดประโยชน์เอาสตังเก็บไว้รักษาตัวให้มันมีความสุขภายในบ้านดีกว่าเรื่องเครื่องประดับประดาไม่มีความหมายนี่มันลดไปเยอะนะลูกนะพ่อเห็นประโยชน์อย่างนี้แต่ได้ว่ามีโยอองหนึ่ง ที่ไม่เห็นด้วยนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระยู่หัวท่านบอกว่าไม่ต้องเกาะแต่ก็จะไปตำตัตตตนตำหนิท่านนะแต่ท่านกับพ่อเนี่ยเป็นคู่ทะเลาะก,กันอยู่เสมอแต่ว่าพระเจ้าพระบาทสมเด็จพระยู่หัวถ้าฟังแล้วต้องฟัง้ดีนะลูกท่านพูดเอาเหตุเอาผลท่านไม่ได้เถียงแบบคนเถียงเอาแพช้ชนะแล้วก็จะว่าท่านก็ไม่ทุกข์ พ่อก็ชอบแย่ท่านเหมือนกันท่านชอบเล่นสายสุขาวิปัสสโกแต่ว่าจะแอบบแอบบเล่นตีวิโชเข้ามาแล้วเปล่าพราะไม่แน่ใจในกำลังใจได้เข้มแข็งมากสมาธิของท่านดีมากท่านไม่คุยพ่อก็รู้ว่าท่านไม่ชอบประสูติแต่สมเด็จชอบประสูติพ่อก็ถวายเทพราชนีเข้าไปท่านก็ทรงติงติงมนิดต์หนึ่ง นี่พ่อก็มัน,นึกนึกถึงกําลังใจของพ่อว่าเออพ่อนีนใจมันเลวลง,วงแล้วยังไงเนาะแล้วรักษากําลังใจไว้ได้ดีตามเดิมไม่มีเครื่องพิสูจน์จะพิสูจน์กับลูกลูกกับลูกทุกคนดีสมดพรณวก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงเอ,อ๊ะทำไงดีแหละพ่อให้พรลดทํารายงานให้เที่ยวสวรรค์เที่ยวพรหมเที่ยวนิพพานเที่ยวน,น,นรกแล้วลองถวายเข้าไปพ่อนึกใจ ื่อการถวายเข้าไปมีความรู้สึกว่าถ้าเจ็ดกันมาไราพระองค์โจตีแน่แต่การโจรตีพระองค์เป็นภาษิตไม่พูดแบบนันเกเลงข้าถนนมีเหตุมีผลน,น่าฟังพ่อสิได้ในเวลาเข้าเฝ้าทุกครั้งพ่อยาเครื่องบันทึกเสียงไปด้วยก็เกรงจะแม่อนุญาตถ้าพ่อเครื่องบันทึกเสียงไปด้วยบันทึกมาแล้วก็ลูกฟังแล้วจะจับใจมากลีลาของพระองค์มีละเอียดละออม,มาก การใช้สติปัญญายในการเจริญพระกรรมฐานแล้วก็มีความนุ่มนวลนในใน,ในพระราชาดำรัสและมีการฉลาดในการใช้แนวความคิดที่ถูกต้องอันนี้พ่อไม่เดีถือว่าท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็พ่อจะมานั่งยอท่านสำหรับสมเด็จพระบรมราชินินาศสมเด็จองค์นี้ไม่มีอะไรเวลาเข้าไป ข้าไปก็มีอย่างเดียวห่วงประเทศชาติห่วงประชาชนท้ายังไงประชาชนจะมีความสุขห่วงไทยทั้งภายในห่วงไทยที่อยู่นอกประเทศนี่พระองค์ไม่ได้ห่วงตัวพระองค์เลยท่านสามพระองค์นี้น่ารักมากกัาสมเด็จพระเทพอีองค์หนึ่งสมเด็จสมเด็จพระบรมกับสมเด็จองค์เล็กนั้นพ่อไม่เคยพบกับท่านพ่อไม่ทราบท่านก็คงจะมีน้ำตรไทยคล้ายคลึงกัน นี่เป็นอันว่าพ่อกนลองคิดฝ่าเอถ้าพ่อทรงเทพพรนุชคาไปนีพระบาทสมเด็จเจ้าหวัวต้องโจมตีแน่พ่อก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าจะทรงโจมตีไหมก็ลองดูลองถวายเข้าไปประพบกันมาวันที่25กุมภามพานันที่ภูพิงพระราชนิเวศเอาจริงๆดจริงจริง,รงพรดีใจมาก ดีใจที่โจมตีนะไม่ใช่งั้นหรอกดีใจว่ากําลังใจของพ่อ,อยังใช้ได้อยู่คิดว่ามันเหลวแหลกไปซะแล้วพอ <c oughs> งานหนักๆมันก็เด็ดซักเด็ดซอบโหองนั่นโหองนี่คิดว่าได้กาลังใจมันจะเสียเพราะถูกระบ,บาตสมเด็จที่หวัวโจมตีทุกพ,พ่อก็ดีใจแต่ว่าน้ำไประเทศไทยรมบ,บาทสมเด็จพิจ่หวัวนี่ลูกต้องจํานะลูกนะ นรสมเด็จพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพอย่าลืมว่าท่านห่วงคนทั้งชาติห่วงคนทั้งชาติทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศทั้งหมดนี้ท่านไม่เคยจัดว่าใครเป็นศัตรูกับท่านท่านปรารถอย่างเดียวอยากจะสงเคราะห์เขาให้มีความสุขน้ำพระทัยแบบนี้ไม่ต้องจเจริญกรรมฐา,านก็ได้ลูก เมตตาบรมีนะเต็มเปี่ยมขันติบรมีเต็มเปี่ยมวิริยะบรมีเต็มเปี่ยมปัญญาบรมีเต็มเปี่ยมนั่นเ็นเต็มทุกบรมีบรมีใดถ้าเต็มก็ออันใดอันหนึ่งมันก็เต็มหมดเป็นอนุว่าน้ำพระทัยทรงอยู่ในบรมีสิบครบทรงเยพมีหันสี่ละอคตติอคติสี่คือชั้นทางกตติเราเอียงเพราะความรัก โทสาคติลำเอียงเพราะความโกรธโมหาคติลำเอียงเพราะความหลงพยาลคติลำเอียงเพราะความกลัวทิ้งทั้งหลายสี่อย่างนี้จงอย่ามีในน้ำใจของโลกดูตัวอย่างพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพอีกทั้งสองพระองค์คงคห้ครืงกันท่านไม่มีอะไรพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงจัดให้ทราบ เมื่อเวลานี้สมเด็จก,กันบังกลุ่มงดหงิดบางทีก็โมโหไรตั้งนี้เพระว่าเรื่องอะไรต่ออะไรมันแย่โหท่านอยู่เสมอคนนั่นก็ทนอย่างนั้นคนนี้ก็ทนอย่างนี้ลูกจะเห็นว่าทั้งนางเสือเวียนคนดีท้าเสียงพูดคนดีเขาด่าสักดินากันเขาหาว่าท่านเป็นสักดินาแ้วลูกเลยพ่อฟังแล้วก็เหนื่ย ขาคิดว่าที่ไหนที่ไหนมันก็มีศักดินาถ้าที่ไหนมีประธานาธิบดีที่ไหนมีนายกรัฐมนตรีที่ไหนมีรัฐมนตรีที่ไหนมีขุนนางเป็นขุนนางแนวในการปกครองที่นั่นก็มีศักดินาแต่ศักดินาอย่างพระเจ้าแผ่นดินแล้วศักดินาอย่างประธานาธิบดีเขาต้องการศักดินาอย่างพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้ ทั้งนี้เพราะอะไร <c oughs> เพราะคนที่เป็นพระเจ้าเป่นดินเนี่ยเป็นคราวหนึ่งถึงตายหรือว่าลาออกแต่ว่าประธานาธิบดีสี่ปีห้าปีก็พนตำแหน่งเั้นลูกก็ลงดูนักการเมืองบางจุดจะเป็นประเทศไทยประเทศเจ็กประเทศลาวประเทศแทกก็คล้ายคึงกันก็คนก็แค่คนเขายังไม่ได้เข้ามานั่งเป็น บริหารประเทศบางคนสมัยก่อนโน้นนะกินข้าวต้มกุยเดี่ข้างข้าถนนพอเข้าบริหารประเทศได้เข้าประมาณสักปีเดียวตึกรามใหญ่ตโตมโหฬารถ้าจะคิดว่าเขาจะเก็บเงินเดือนของเขาเงินเดือนนี่เขามีอยู่แจเก็บไว้โดยไม่ใช่อะไรเลยมาสร้างตึกมันก็ทำไม่ได้ นี่เป็นอ่งนึ่ยว่านักการเมืองเนะี่ยมันก็อดจะกินเมืองกันไม่ได้แต่ว่าอย่าไปโทษคนทุกคนนะลูกนะที่ท่านดีนี่มีเยอะนี่พ่อพ่อพ่อพูดสําหรับประเภทกินนี่ศักดินาอย่างพระเจ้าแผ่นดินเขาตั้งขึ้นแล้วให้เขาเขาให้เงินปีจํากัดประปีเขาต้องให้เท่านี้พระองค์เลือกเงินเดือนไม่ได้ เขาให้เท่าไหร่ก็เท่านั้น้การเซ็นหนังสือหนังสืในตำแหน่งเกี่ยวกับการได้เงินไม่มีนะรัชฑตบัณฑิตมันมีตามกระทรวงต่างๆด้านนายกรัฐมนตรีหรือกรมกองต่างๆสำหรับประธานาธิบดีเนี่ยเขาเข้ามาสี่ปีหปีเขามีอำนาจเซน็นเหมือนนายกอนุมัติน่นอนุมัตินี่ ถ้าประธานาธิบดีไม่นมัติก็ไม่ได้ถ้าว่าท่านประธานาธิบดีท่านนั้นบมงเอเอน,นั่นหิวลหละแล้วก็ห้าปีมาทีห้าปีมาทีสี่ปีมาทีก็จะกลายเป็นฝูงเหลือเปลี่ยนฝูงพ่อคิดว่าถ้าคนเดียวเป็นตลอดชีวิตจะโกงจะกินยังไงก็ตามยังมีอิ่มถ้าเปลี่ยนกันเข้ามากินนี่ต้องรีบโกยในนิทานสุภาษิต สมัยเมื่อพ่อเรียนั้นประถมพ่อจำได้ว่าเจ้าวัวตัวหนึ่งมันเป็นนอนในบ่อฟูงเลือดตอมเต็มทั้งตัวกินเลือดจนอิ่มแล้วก็เกาะเฉยๆแล้วสัตว์อีกตัวหนึ่งพ่อจำไม่ได้ว่าจะเป็นแพะหรือสุนักกิงจอกอะไรก็ไม่ทราบมองลงไปเห็นบอกกระวัวบอกว่านี่แกนอนอยู่ทําไมเล่าให้เจ้านี่มันสูบเลือดสูบเนือ้อแกกินไล่ไปถเถอะฉันช่วยไล่ให้ เอาไหมพัวตัวเอกระล่อ,นนลองเข้ามาบอกว่าอย่าไปไล่เลยไอเจ้าเลือดพุงนี้นะมันกินอิ่มแล้วมันก่อเฉยเฉยหาท่านไล่ผงนี้ไปผงใหม่มามันพร้อมอยู่มันหิวอยู่มันจะกินเลือดทมํมไใหมในไม่ช้าเลือดเราก็จะหมดตัวนี่ขึ้นชื่อว่าศักดินาหมายความว่าคนที่อยู่ในชนชั้นการปกครองมีอำนาจหน้าที่ในการปกครองประเทศตั้งแต่เล็กถึงใหญ่ ถ้าเปลี่ยนบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นเหลือบผงที่เปลี่ยนผงเปลี่ยนผงบ่อยๆพ่อมีความเห็นอย่างนี้คิดว่ามีพระมหากษัตริย์ดีกว่ามีประธานาธิบดีประธานาธิบดีงานทุกอย่างก็มาจากรัฐสภาพระมหากษัตริย์งานทุกอย่างก็มาจากรัฐสภามันจะมีอะไรแตกต่างกันและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระมหากษัตริย์องคนี้ก็ไม่โกงไม่กินอยู่แล้ว มีได้คิดให้อย่างเดียวเรามีว่าอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าเราก็ได้แต่พูดเท่านั้นนะเราได้แต่พูดอย่างเรื่องน้ำมันก็เหมือนกันพ่อพูดมาคอเกือบแตกตั้งแต่ปีหนึ่งแปดไม่มีใครละมัตะวังกันพราะสุดเวลานี้เห็นแล้วทุกจากตะมันไม่เกิดขึ้นเห็นไหม นี่เรามากันนี่ตามโบติปั๊มน้ำมันมีเยอะเราต้องเอารถอีกคันหนึ่งทึ่ต้องเปลืองน้ำมันเป็นพิเศษครับบรรทุกน้ำมันมาไม่งั้นเราก็กลับไม่ได้รู้เห็นไหมว่ามาตามทางนะ่ะรถจอดกันเป็นแถวคอยน้ำมันตามปั๊มต่างๆทงเข้าคิวกันนี่ทุกเสียงทุกอย่างในโลกนียมาเปลนอนิจังหมดนี่พ่อพูดเรื่องพูดถึงมโนยิธิวันนั้นพ่อได้พูดกับเขา เมื่อวานนี้นะ่ะผู้วับาบารบอกว่โนยิธิแล้วทากรรมฐานนี่ทำไมไ่ว่าเราจะเห็นสวรรค์เห็นพรมณโลกเห็นพรมเห็นนรกได้ยอย่างเดียวเราใช้ประกอบกิจอาชีพในปัจจุบันให้มีความสุขได้คนหนึ่งเราสามารถใช้กำลังใจในการค้าขายทำไร่ทำนารับราชการนี่เป็นลูกจ้างว่าปีนี้จะปลูกอะไรดี นจะแรงหรือว่าฝนจะตกปีนี้จะค้าขายอะไรดีเขาค้ากันขาดทุนถ้าเราจะค้าจะขาดทุนได้กําไรอย่างนี้เรารู้ก่อนนี่พระกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าสอนในสุดแล้วแต่เราจะใช้ใช้ในการคลองชีพก่อนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ได้มโนยิธิจะต้องทรงสินห้าเป็นปกติมีพรหมิหารสี่เป็นปกติ เมื่อทรงสินห้าเป็นปกติแล้วลูกจงคิดว่าที่พ่อพูดเรื่องทำค้ำจุนโลกนะแค่สินห้าตัวเดียวถ้ามีทุกคนโลกนี้จะเต็ไมไปด้วยความสุขเราจะหาคนจนไม่ได้หุกตารางไม่ต้องสร้างตัวสารตุลาการตำรวจทหารไม่ต้องมีว่าประมาณทั้งหมดที่ตั้งกันมาปีปีเป็นหมื่นหมื่นล้านเพื่อการใช้ใจ่ายเพื่อการป้องกันมันก็ไม่ต้องมี เงินทั้งหมดนี้ก็มาบำรุงความสุขสึ่งกันละกัน,น,นในรายการนี้สองต่างคนต่างมีความเมตตา,าหาเลกิกการเป็นมิตรสิ่งกันละกันโลกก็เต็มไปด้วยความสุขมันธรรมะของพระพุทธเจ้าส่วนสดงแต่เราจะใช้พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าจะต้องเรียนเพื่อมนิพพานอย่างเดียวพอเห็นประโยชน์อย่างนี้จึงได้นำทดลองอมโนยิทธิมาใช้ แล้ก็เป็นที่ถูกใจคนเพราะเรื่องนรกสวรรค์นี่เขาสงสัยกันมานานก็หาว่าพระโกหกพอก็เห็นจริงก็เกิดความปลื้มใจแล้วทำให้บ้านของเขามีความสุขนี่ลูกเห็นไหมลูกลูกเองก็ได้รับฟังมากับตัวเองที่รับรายงานจากบรรดาประชาชนหลางหลายที่เขามาฝึกแล้วได้กลับไปบ้านเขามีความสุขก็ขกลับมารายงานให้ฟังพ่อบ,บ้านที่ชอบเที่ยวก็เลิกเที่ยว แม่บ้านดีฟุ่มเฟือยก็เลิกฟุ่มเฟือยลูกเดือดก็มาดีอดอานี่มันมีความสุขไหมบ้านในกล้เดือนเคียงก็มีแต่ความสาม,มัคคีสิ่งกันเลยกันเอาละสำหรับเทปหน้านี้ก็ยังไม่ได้อะไรกันหมดสิแล้วนี้ลลกับฟังเทปที่สองต่อไปก็แล้วกันนะสำหรับหน้านี้พ่อเขายหยุดด้วยตะเพียงเท่านี้เพราะว่าเวลามันหมดแล้วสวัสดี